การจะให้ราษฎรที่ยากจนที่มีปัญหาเรื่องฟัน หยุดการทำนา ทำไร่ เดินทางไปหาหมอนั้นเป็นสิ่งที่ยากยิ่ง ในทางตรงกันข้าม หากเป็นการให้บริการเคลื่อนที่ไปสู่ประชาชน ก็จะเป็นการแก้ปัญหาได้ทางหนึ่ง พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร เมื่อปีพุทธศักราช 2513
พระราชดำรัสดังกล่าวเป็นจุดเริ่มต้นงานทันตกรรมเคลื่อนที่หรืองานทันตกรรมชนบทในประเทศไทย ในส่วนของคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ก่อตั้งโครงการทันตกรรมเคลื่อนที่ตามเบื้องพระยุคลบาทขึ้นในปีพ.ศ. 2534 เพื่อเป็นการสนองพระราชหฤทัยของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและทรงมีพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งโครงการทันตกรรมพระราชทานขึ้นในปีพ.ศ. 2538 อันเป็นมหาสิริมงคลยิ่งแก่มหาวิทยาลัยขอนแก่นและพสกนิกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมกันนั้นก็ได้ขยายขีดความสามารถและเพิ่มความถี่ของการให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกลให้กว้างขวางยิ่งขึ้น การออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานของชาวคณะทันตแพทยศาสตร์ไม่ใช่แค่ทำงานตามหน้าที่แต่เป็นการทำงานเพื่อสังคมด้วยจิตอาสาดูแลรักษาประชาชนผู้มีปัญหาในสุขภาพช่องปากเป็น DNA ของทันตบุคลากรทุกคนไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ทันตแพทย์พยาบาลผู้ช่วยทันตแพทย์เจ้าหน้าที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักศึกษาทันตแพทย์ที่ได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่ก้าวแรกของชีวิตของการเป็นนักศึกษาสิ่งที่ยืนยันประจักษ์ชัดก็คือการยกมืออาสาออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ทำงานมายาวนาน เมื่อใดที่ป้ายหน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ปรากฏขึ้นจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งน้ำพระทัยแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในการแก้ไขปัญหาความเจ็บปวดในช่องปากให้แก่ประชาชนของพระองค์และประชาชนที่เข้ารับการตรวจรักษาช่องปาก การออกหน่วยให้บริการดูแลสุขภาพช่องปากราษฎรผู้อยู่ห่างไกลสนองพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมอีกโครงการหนึ่งของมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ชาวคณะทันตแพทยศาสตร์ต่างมุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจจิตอาสามายาวนานกว่า 20 ปีเพื่อให้เด็กๆและประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สวัสดีค่ะ วันนี้โรงเรียนยางตลาดวิทยาคารนะคะ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการกุสุมาวดีพลเรืองทอง ได้รับเกียรติต้อนรับหน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ได้มาให้บริการตรวจสุขภาพช่องปาก และดูแลสุขภาพฟันให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอยางตลาดค่ะ
ไปบ่ลาไปหาเลาะเมืองกาฬสินธุ์ไปเยือนถิ่นน้ำดำแดนไดโนเสาร์ชมสายธารคือน้ำลำปาวเบิ่งความงามวิถีผู้ไทย
วันนี้นะคะหน่วยทันตกรรมพระราชทาน คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มาดูแลพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอยางตลาดถึงที่ในวันนี้ดูแลเรื่องไหนบ้างคะวันนี้ที่ท่านคุณหมอมาช่วยรักษาใครมีปัญหาอะไรจะสามารถมาที่นี่ได้บ้างคะ
วันนี้นะคะเราก็จะออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานในรอบก่อนจะสิ้นสุดของปีงบประมาณนะคะก็วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากโรงเรียนยางตลาดนะคะที่ช่วยเราให้เราได้มีการออกหน่วยในวันนี้ขึ้นสำหรับกิจกรรมวันนี้ของเราก็จะมีเรื่องของการอุดฟันขูดหินน้ำลายนะคะให้ความรู้ทางการทันตศึกษาแก่ทุกคนที่เข้ามารับการบริการนะคะแล้วก็มีแนะนำการส่งต่อในกรณีที่ต้องการการถอนฟันเนี่ยเนื่องจากว่าวันนี้เรามาทำที่โรงเรียนโดยปกติของการถอนฟันเนี่ยจะต้องมีผู้ปกครองมา
ค่ะ
เพื่อให้การยินยอมก่อนที่จะถอนเราวันนี้เราก็เลยต้องตัดสินใจกันว่าแบบการถอนฟันก็อาจจะส่งไปที่โรงพยาบาลยางตลาดให้ทำการ
ค่ะ
ถอนฟันให้แทนนะคะ แต่ถ้ากรณีที่ประชาชนเข้ามาเองเป็นผู้ที่อายุเกิน 20 แล้วเรียบร้อยมีบรรลุนิติภาวะทางเราก็ยินดีที่จะรับการถอนฟันให้ทุกคนค่ะนะคะวันนี้ก็
อ๋อ
ยินดีอย่างมากนะคะที่เราได้มาให้ความรู้กับ
ค่ะ
โรงเรียนยางตลาดนะคะเราก็อยากให้เด็กๆที่นี่มีสุขภาพฟันที่แข็งแรงประชาชนรอบข้างสามารถเข้ารับการบริการได้นะคะเราก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพฟันที่แข็งแรงด้วยเช่นกันค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะคุณหมอคะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะเชิญชวนนะคะ
ฟรีค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ เราทำงานจนถึงเที่ยงนะคะถ้าท่านใดสนใจนะคะก็สามารถเข้ามารับบริการได้วันนี้เรามีทีมแพทย์ทันตแพทย์มาเยอะมากนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งหมดก็เกือบ40 ท่านนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็วนะคะอุปกรณ์เราพร้อมนะคะ
อื ม
เราได้รับการช่วยเหลือมาจากโครงการของในหลวงนะคะท่านก็พระราชทานทั้งอุปกรณ์เครื่องมือและค่าใช้จ่ายสำหรับการเดินการทำงานในวันนี้เพราะฉะนั้น
อืม
ทุกคนที่รับบริการก็จะได้รับการบริการอย่างฟรีและเท่าเทียมกันของทุกคนนะคะ
ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ดูแลราษฎรค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
ดิฉันนางกุสุมาวดีพลเรืองทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนยางตลาดวิทยาคาร รหัส 4B101 หลักสูตรหลักประจำเป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ วันนี้รู้สึกชื่นชมและยินดีมากนะคะ ที่อาจารย์หมอและคณะแพทย์จากคณะทันตกรรมนะคะของ ทันตแพทยศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ให้ความเมตตากับลูกๆโรงเรียนยางตลาดวิทยาคาร อยากจะขอเชิญชวนชาวบ้านนะคะอำเภอยางตลาดหรือในละแวกใกล้เคียงนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของฟัน วันนี้ ด้วยพระบารมีปกเกล้าของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านได้ส่งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทาน ซึ่งเป็นทันตแพทย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ และวันนี้นะคะที่อยู่ข้างดิฉันคืออาจารย์หมอนะคะ ที่จะพาคณะทันตแพทย์นะคะ มาดูแลฟันให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอยางตลาดและลูกๆ โรงเรียนยางตลาดวิทยาคารรวมถึงบุคลากร ครูและบุคลากรทุกคนด้วยค่ะ และสามารถให้บริการกับลูกๆนักเรียนหรือประชาชนเนี่ยได้ประมาณวันหนึ่งกี่คนคะ
ประมาณวันหนึ่งปกติเนี่ยเราจะประมาณ300คนนะคะประมาณนี้นะคะก็ปกติถ้าเราทำเสร็จก็จะประมาณบ่ายสองบ่ายสามเราก็จะปิดหน่วยนะคะแต่ถ้ากรณีที่ห่างไกลเยอะๆเนี่ยเราก็จะต้องมีการ ไปพักก่อนเพื่อจะให้1วันเต็มๆนะคะถ้าทีมงานเรามาเยอะๆเนี่ยเราก็จะเสร็จให้ทันนะคะก่อนที่จะเย็นเสมอค่ะก็ประมาณ200-300คนนี่แหละค่ะที่เราให้บริการต่อครั้งนะคะ
แล้วปัญหาที่พบหนักๆของทาง
ประชาชนเนาะ
ทีมทันตแพทย์นะคะคือปัญหาอะไรคะ
ตัวเรียนส่วนใหญ่ในภาคอีสานเราส่วนใหญ่จะมีเรื่องของฟันผุนะคะแล้วก็มีเรื่องของหินปูนค่อนข้างเยอะนะคะส่วนเรื่องของการที่จะถอนฟันส่วนใหญ่เราจะพบในเด็กเล็กมากกว่าถ้าเป็นโรงเรียนในสมัยมัธยมเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของฟันผุเป็นส่วนใหญ่มากกว่ากับหินปูนค่ะแต่ถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของฟันผุเยอะมากมันขึ้นกับ อายุเด็กที่จะเข้ามารับการบริการส่วนประชาชนส่วนใหญ่เราจะเป็นเรื่องของโรคเหงือกมากกว่านะคะก็จะเป็นเรื่องของการฟันโยกอะไรเงี้ยหินปูนเยอะนะคะก็จะแล้วแต่พื้นที่นะคะพอเราเข้าไปดูแล้วเราก็จะจัดการเรื่องหน่วยของเราได้ว่าแต่ละพื้นที่นั้นเหมาะสมในการทำงานในส่วนใดมากกว่ากันก็เราจะมีทีมงานสำรวจค่ะว่าสำรวจพื้นที่นี้ล่วงหน้าก่อนว่าเราต้องวางแผนในการที่จะออกเนี่ยใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมหรือส่วนไหนที่เหมาะสำหรับพื้นที่นั้นๆค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์หมอคะวันนี้นะคะ
ค่ะ
โรงเรียนยางตลาดวิทยาคารก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ อาจารย์หมอและคณะทันตแพทย์ทุกท่านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บุคลากรและเจ้าหน้าที่ ทุกท่านเลยนะคะ ที่มาดูแลลูกๆนักเรียนเราวันนี้ และสิ่งที่คุณหมอฝากไว้นะคะ ว่าเดี๋ยวทางโรงเรียนจะดำเนินการอย่างเคร่งครัดเพื่อให้ลูกมีฟันที่สะอาดและสวยงามนะคะ คงทนนะคะ เพื่อจะไม่ได้ให้คุณหมอนะคะ ต้องเป็นห่วงพวกเรา เนื่องจากว่าคุณหมอเนี่ยมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ แล้วก็ทำงานอย่างหนักมาก วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ไปบ่ลาไปหาเลาะเมืองกาฬสินธุ์ไปเยือนถิ่นน้ำดำแดนไดโนเสาร์ชมสายธารคือน้ำลำปาวเบิ่งความงามวิถีผู้ไทย เลาะทำบุญสักการะหลวงพ่อองค์ดำเย็นชุ่มช่ำหลอมรวมดวงใจ กราบพระธาตุยาคูแล้วไป
คือมีปัญหาอะไรคะตอนนี้ อ๋ออุดหินปูนก็ทำได้นะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านได้มาใช้บริการได้ในวันนี้ตอนนี้เลยนะคะ ถึงเวลา 12 นาฬิกาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุดาภูปก จิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 2 รุ่นที่ 3/66 รหัส 23ข071 ค่ะ ค่ะ ขอสัมภาษณ์น้องนะคะ น้องรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ผมรู้สึกดีมากเลยครับที่ว่ามหาลัย ทันตแพทย์วิทยาศาสตร์ขอนแก่น ได้มาทำดูแลฟันให้ผมครับ
ได้ค่ะ วันนี้ฟันสะอาดเลยใช่ไหมคะ
สะอาดมากเลยครับ สะอาดแล้วรู้สึกดีมากเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ วันนี้ได้มาทำฟันนะคะ รู้สึกยังไงบ้างเหรอคะ
ค่ะก็ต้องพูดก่อนว่าก่อนทำเนี่ยก็รู้สึกกลัวนิดหน่อยค่ะว่าแบบเพราะปกติเราก็ไม่ค่อยได้ทำฟันกันบ่อยอยู่แล้ว ทีนี้พอหลังจากได้ทำนะคะ ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าฟันสะอาดมากขึ้น แล้วก็ได้ทำในตรงที่มันมีปัญหา แล้วก็แก้ปัญหาได้ตรงจุดของฟันของเราค่ะ ค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณหน่วยงานทันตกรรมพระราชทานนะคะ ที่ได้มาทำฟันให้กับพวกเราในนักเรียนโรงเรียนยางตลาดแล้วก็คณะครูด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ หลังจากที่ทำฟันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างเหรอคะ
ตอนนี้รู้สึกว่าช่องปากสะอาดมากค่ะ จากแต่ก่อนไม่มีความมั่นใจในการยิ้ม ตอนนี้ก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ต้องขอขอบคุณคณะทันตกรรมพระราชทานมานะคะ ที่ได้มาลงพื้นที่เคลียร์ช่องปากให้พวกนักเรียนค่ะ
ค่ะ แล้วก็อยากจะทำอะไรเพิ่มไหมคะ หรือว่าตอนนี้ทำฟันเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว
อยากจะอุดฟันเพิ่มเพื่อไม่ให้มันผุในอนาคตค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ อยากให้คุณครูบอกความรู้สึกหน่อยค่ะวันนี้
วันนี้นะคะขอขอบคุณหน่วยแพทย์ทันตกรรมพระราชทานนะคะ ที่ได้มาให้ บริการนะคะทางด้านการทำฟันขอให้กับนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนค่ะ วันนี้ขอขอบคุณมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะ ที่มีการออกมาสู่ชุมชนนะคะ แล้วก็สู่โรงเรียนนี่ว่าเป็นโรงเรียนแรกนะคะ ที่หน่วยได้ออกมาต้องขอขอบคุณทางผู้บริหารทุกท่านนะคะ แล้วก็ทีมแพทย์ทุกคนค่ะ ที่ได้มาให้บริการเด็กนักเรียนแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาในวันนี้นะคะ แล้วก็ อยากให้มาไปโรงเรียนอื่นๆอีกเหมือนกันค่ะ ให้นักเรียนในจังหวัดนะคะ ในอำเภอ ในถิ่นทุรกันดารได้มีโอกาสได้ทำฟันแล้วก็ทำทันตกรรมในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณหน่วยทันตกรรมพระราชทานนะคะ ที่ได้มาลงพื้นที่ ทำทันตกรรมให้กับโรงเรียนยางตลาดวิทยาคารให้กับนักเรียนในโรงเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาวผู้ไทยคืองามคักแท้ลา คนสาวว่าอยู่อำเภอเขาวง เว้ากะมวนส่วนให้ลุ่มหลง นวลน้องอนงสาวอำเภอนาคู เฮ็ดเวียกกะดูบอกเคยขี้คาน สาวดอนจานนี่ละนอชมตรู สาวสามชัยเพิ่นอยากได้ผัวครูอำเภอเมืองสวนหมู่หาเลาะยามกลางคืน เรื่องลือละคนสาจนจน สาวนามนนอนเพ้นกะบ่ตื่นสาวสมเด่นเหตุผู้บ่าวคมคืนคำม่วงควันยืนสาวธิดาผ้าไหม ขายปิ่งไก่แม่นสาวยางตลาดเป็นตาหักคักขนาดสาวกำมาลาใส สหัสคำสาวโบราณบ้านไพรย้อนว่าเพิ่นมีไดโนเสาร์ล้านปี สาวน้องกรุงศรีมักตีไก่นอลา ห้วยเผิงเพิ่นว่าหน้าตาดีดี สาวรองคำมักพกแหวนกับวีสาวอำเภอกุชินารายเพิ่นยิ้มหวานสาวของใจเพิ่นหน้าใสผิวผ่อง ดังเสียงของ200 ปีที่เล่าขานสาวท่าคันโทปาโทนงครานสูงยาวป้านสะพานข้ามลำน้ำเปล่า สาวห่วยเม็กเซ็กซี่คักแท้